คัญ
น้องโดมเนี่ยผมเล็งเป็นพิเศษ เพราะจะต้องรับช่วง New Generation เพราะฉะนั้นมองยังไง มองยังไงว่า กรณีข้าราชการประจำประชาชน ข้าราชการการเมือง
อืม
เนี่ยจะต้องปฏิรูปยังไง
อืม
ยกตัวอย่าง มิรู้ดีชั่ว
ครับ
กฎหมายก็ไม่นับถือ ยัง ประสาทอีกบอกว่า ถ้าผมมาเป็นรัฐบาลผมจะออกพาสปอร์ตให้อีก
จะออกใหม่อีก อันนี้ผมถือว่ากรณีนี้คือการท้าทายฮะ
นี่มันเลยบ้าแล้ว
ท้าทายท้าทาย
ท้าทายรัฐบาลปัจจุบัน
ลองของไง
ท้าทายพี่ เอ่อ คสช
ครับ
ที่เขาอุตส่าห์ทุ่มทั้งชีวิตนะ พลาดเขาตายนะ
ตาย
นี่แหละ
แต่ลือก็ท้าทายเขาทั้งที่ลือเนี่ยทำผิดตามที่เนี่ยเขาร้องขอมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผิดทั้งหมดอยู่แล้ว
ใช่
ยังมาท้าทายก็ข้ามมาเมื่อไหร่จะออกให้อีก แสดงไม่มีการสาสม
ไม่
ไม่มีสำนึกชั่วดี
ไม่ไม่สำนึก
ใช่ไหมครับ นักคนที่เป็นผู้ใหญ่จะคิดเป็นรัฐบุรุษนะ เขาต้องคิดว่าหนึ่งกฎหมายให้ ช่องทางให้ระเบียบให้
เอ้า
มันมีโอกาสทำได้หมดเลยนะฮะ แต่สมควรหรือไม่ ตัวนี้ฮะ รัฐบุรุษต้องคิดอย่างนี้
การบริหารราชการแผ่นดินนั้นขอโทษครับเท้าไปอยู่ในคุก
ใช่
ทำดี ขาข้างหนึ่งอยู่ในคุกขาข้างนอก
อืม
เสมอตัว
อืม
ทำชั่วปั๊บ
สองขาเลย
เรียบร้อยเลย
พอ
สองขานี่ สองขานี่ยังขาดนะ
แน่จริงอย่าหนีครับท่านอาทรอย่าหนี
อืมแต่แน่จริงอย่างนี้
ไอตอนทำนะมีสติสมประดีครบ
แต่
อืม
แต่ที่ที่แต่ที่แต่ที่เพิ่งพูดขึ้นมานี่ยัง
อย่าหนี
ฮะ
ยังแค่พูดนะ
ครับ
อืม
สัปดาห์ที่แล้วนะ อดีตคนที่เป็นนายกรองนายกเป็น เป็นผู้พิพากษาเก่ามาด้วย แห่กันไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
พอไปตามจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีค่ายพิษณุโลกอยู่ด้วย พอทหารเขารู้ว่าอ้าวนักการเมืองกลุ่มนี้มาทำอะไร
อ่า
มีคดีอยู่ในโรงศาลด้วย
อ่า
เขาก็มีหน้าที่ต้องไปฟังด้วยสิ และผู้ว่าก็หนักใจสั่นสั่นอยู่ตายแล้วไอ้พวกนี้มาสุมหัวกันทำอะไร
อืม
เพราะนายกบอกว่าไอ้จองนี้อย่า ห้ามชุมนุมทางการเมืองแต่ไปกันสักพักเลย สุดท้ายทหารก็ต้อง ไปที่ไหนทหารก็บุกไปฟังด้วย
ใช่ครับ มีส่วนรับรู้หมดแล้วฮะ
และสุดท้าย พูดมาเห็นไหมล่ะ พูดแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรผิดเลยก็ใช่สิก็ทหารนั่งอยู่ด้วย
ไม่ฮะ ไม่ไม่ผิดได้ไงฝ่าฝืนคสช.เขาเขาห้ามชุมนุม
นี่มันไปกวน อะไรสิ
เกินห้าคน
แล้วอ้างบอกว่า
เขาจะเอาอะไรก็ได้ครับ
เอาว่าที่มานี่มาปรึกษาคดีกันมา
ครับ มันไม่มีที่ไม่ได้ปรึกษา ก็สมัยหนึ่งจำได้ไหมฮะ ที่พวกนี้ขึ้นหม้ออยู่ฮะ
เออ
คนชั่วกำลังขึ้นหม้ออยู่ฮะ พอตรงนี้ปั๊บจะมีการชุมนุมปั๊บ กูออกระเบียบ กักตรงนี้ห้ามห้ามชุมนุมตรงนี้
เออ
มันเอาไปเล่นเป็นจุดเป็นจุดเลยวางรอบเป็นรอบรอบอย่างนั้นฮะ ยังทำได้เลย เดี๋ยวฮะ เอ้า วันนี้เดี๋ยวเราพักก่อน
พักอีก
พักอีกครับ
พักสักครู่ก่อนกินน้ำก่อน
เราพักไปเรื่อยๆ อาจารย์ประเสริฐพักหน่อย นะ พักกันสักครู่ฮะ
Happy Saturday ครับ
ช่วงที่สามครับ
ครับ
เสาร์สุขสมนั่งชมวิหก
ก่อน
ครับ
ก่อนจะไปเรื่องอื่นฝากนิดหนึ่ง
ฮะ
เมื่อเช้านี่มีพาดข่าวใหญ่เรื่อง มีข้าการ กับประชาชนเนี่ยร่วมกัน ตัดไม้พยุงในเขตสงวนห่วงห้าม
อ๋อครับ
แล้วก็ส่งต่อไปที่ลงที่ลาว อันนี้พูดในนาม อดีตสสสวเก่าเลยนะสจด้วย
เก่ามากไหมครับ
เก่ามากทีเดียวแหละ
ที่จังหวัด
ไอ้ตัวการที่มันทำลายป่าเนี่ยนะกินป่านี่ ไม่มีใครเกินหัวหน้าอุทยานหรอก นี่กล่าวหาเลย อันนี้ตัวร้ายเลยนะครับ
อืม
เอารถหลวงขนด้วย
อืม
แต่ถ้าใครจะเอาเรื่องนี้ไปบอกผู้บงผู้ว่าบอกนายอำเภอเนี่ย ไม่รู้มันรู้กันได้ยังไง แป๊บเดียวมันเลิกจ้างเลย มันปลดออก
สลายเลย
คือคือในในยอมรับว่าในข้าการที่ดูแลป่าน่ะนะอุทยานนี่ มันก็มีลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้างประจำแต่ถ้าใครเป็นคนคนรักป่าจริงๆนะ รักป่าด้วยจิตวิญญาณเขาก็แอบทำหนังสือถึง ผู้วงผู้ว่าตำรวจตำรวจบ้างแป๊บเดียวมันก็หาเรื่อง
ไล่ออก
ไล่ออก
ไม่จ้างละ
ไม่จ้าง ผมก็อยากท้าเดี๋ยวว่าไปดูบ้านอธิบดีกรมป่าไม้ก็ได้เอา ไปดูที่บ้านเขาหน่อยสิบ้านเมียด้วยบ้านพ่อตาด้วยดิ ถ้าเอาหมอพรทิพย์ไปด้วยหมอพรทิพย์เอ้ยไอ้ยา ดี เอ็น เอ ไม้เนี่ยมันมาจากอุทยาน
อยากจะใช้คำว่าไอ้นั่นแหละตัวดีใช่ไหม
ไอ้ตัวดีเลยล่ะ และที่สำคัญวันนี้ ไอ้ตัวร้ายในการกินป่านะ แม้แต่สังเกตนะอาจารย์ประเสริฐอาจารย์อาทรน้องโดม
ครับ
เวลาจะสร้างกิ่งใหม่นี่ อำเภอใหญ่ๆก็แยกกันใช่ไหม แยกกิ่งใหม่นี่เชื่อเถอะ ส่วนใหญ่แล้วจะมีที่ของปลัดจังหวัด มีที่ของผู้ว่า
เป็นผู้
คอยอยู่ด้วย
เป็นผู้กรุยทางให้
ถ้าไม่อย่างนั้นแหละกิ่งไม่ได้เกิดตรงนั้น
อ๋อครับ
และแทนที่นะถ้า คือนายอำเภอกับราษฎรมันต้องอยู่ใกล้กันใช่ไหม
ครับ
แทนที่ที่ว่าการจะได้ติดกับถนนใหญ่ เป็นสง่าราศีมองเข้าไปเห็นตาครุฑธงชาติ น้อยแน่เข้าไปโน้นแปดกิโลครึ่ง
ต้องผ่านที่นักการเมืองเข้าไปผ่านที่อธิบดีเข้าไป
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวก็ไม่มี
อ่า
ไม่ใช่ผ่านที่นักการเมืองสิผ่านที่ปลัดจังหวัด
ปลัด
ผู้ว่า
อธิบดี จะได้ที่จะได้เจริญพัฒนาพื้นที่ต่อไป
เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าท่านจะท่านประยุทธ์จะจับโกงวันนี้นะ ราษฎรเนี่ยประชิวประไส้อย่าไปพูด เอาข้าราชการตัวใหญ่ๆนี่แหละ
ไม่
ล่าสุดเมื่อวานเอาสุพรรณบุรีนี่
ครับ
คล้ายๆก็เป็นแหล่งน้ำมันแหล่งปลูกข้าวนี่นะไม่มีป่านี่
อืม
ปรากฏว่าอำเภออะไรนะเมื่อวานนี่ พี่น้องโทรมาบอกนะ
อืม
ปรากฏว่าท่านบอกว่าอำเภอของท่านน่ะนะเป็นป่าสงวน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และคนที่พูดนี่
ด่านช้างเหรอเอ๊ะอะไรนะเมื่อเมื่อวานเนี่ยผมจำไม่ได้
อำเภอ ผมจดผมจด ผมรับปากแล้วว่า
โจโจ
ผมรับปากแล้วว่าผมจะส่งจดหมายไปให้
ครับ
ท่าน ท่านอะไรนะปปทนะ
รู้สึกด่านช้างนะ
ท่านประยง
ด่านช้างนะฮะ
นะครับ
มีไหม
ผมจดไว้อยู่ท่าน เขาบอกว่า ไปดูกันสิ ที่ดินของผู้ว่าที่ดินของป่าไม้จังหวัด
ทางนั้น
ที่ดินของตัวใหญ่ๆทั้งนั้นแหละ
ครับ
ผมก็เลยอาจารย์สอนถามว่านักการเมืองมีไหมทางนี้ท่านบอกว่านักการเมืองมันที่สุพรรณไม่กินป่า
เนี่ย
<laughs>
<laughs> มันไม่มีปลาให้กิน มันกินงบประมาณนะฮะ
อำเภอด่านช้าง
อาหารเอ่อด่าน
อ่า
อำเภอด่านช้างท่านบอกว่าอยู่ในเขตป่าสงวน
ช้างนะ ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่มีที่ดินคนละห้าร้อยไร่คนละพันไร่พันไร่สองพันไร่นี่เป็นข้าราชการ
บุกไปหมดแล้ว
ผู้ว่ามีไหมมี
ครับ เอาใครอยู่ด่านช้าง
ใครอยู่ด่านช้างว่าไม่จริงยกมือขึ้น
ไปอยู่ด่านไปอยู่ด่านแพะซะ
มันไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
ครับ
เราก็คำว่าสุพรรณก็นึกถึงแต่ ศิลปินใช่ไหมมีใบพุ่งใบพดมี น้องอะไรล่ะ
ไม่นึกว่าจะมีคนกินป่านะ
ไม่คิดว่าจะมีคนกินป่า
และคนกินข้าราชการซะด้วย
แม่ขวัญจิตก็อยู่ที่นั่นใช่ไหมพุ่มพวงดวงจันทร์ดวง
ครับ
ก็อยู่ที่นั่น ก็เรียกว่าจะมีศิลปิน
ตรงนี้นี่เป็นป่าใหญ่เลยนะ
ด่านช้าง
ไปถึงพม่าด่านช้างแล้วก็บ้านไร่
ด่านช้างเนี่ยนะ โอ้ ก็สมชื่อสิเนาะ
ครับ
อืม
ต้อง ข้ามไปพม่าเลยเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์
ด่านช้างมันห่างเมืองออกไป
ครับ
อ๋อ
ฮะห่างเมืองออกไป
ห่างเมื่อออกไป
ครับ
คือคนได้ยินว่าสุพรรณสุพรรณ ต้องดูให้ลึก นะอันนี้โยงโยงเหมือนที่ ท่านสมบูรณ์ว่า เรื่องที่ดินเรื่องป่าสงวน
ครับ
เรื่องนี้
เอ๊ะเอ๊ะมีไหมบุรีรัมย์เนี่ย
เหมือนกันหมด
อะไรนะ
<laughs> บุรีรัมย์มีมีกินป่าไหม
คือบุรีรัมย์ยิ่งหนักเพราะติดประเทศเพื่อนบ้าน
หิน เอาสุพรรณก่อนเอาสุพรรณก่อนเอาสุพรรณ
ด้วย สุพรรณก็เหมือนกัน
ครับ อืม
ไปต่อบ้านไร่ไปเพราะว่าผมเคยไปทำงานที่อำเภอบ้านไร่
อ๋อ
ข้างบนก็มีพี่น้องชาว กะเหรี่ยง
แล้วมีแล้วจองไว้กี่ไร่อะ
ครับ
แล้วมีเมืองลับแลด้วย
อื
เหมือน
วิ
ม
อุตรดิตถ์ที่นี่
ครับ
ครับ
อ๋อมีอุตรดิตถ์ที่นี่ด้วย
ครับเนี่ย
เหมือน
คล้ายๆรับแล
ด่านช้างบ้านไร่
ครับ
อืม
อุทัยธานีแล้วก็ป่า ไปถึงพม่าครับ
อืม
อ๋อ
นะเรื่องด่านช้าง
ครับ
มีอะไรเยอะแยะฮะ
โจด่านช้างใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่อง
เขายังไม่พูดถึง
ที่ดินเรื่องป่าสงวนครับ
บึงฉวากนะ
<laughs>
มีทุกจังหวัด กรณีที่ปากช่อง กรณีที่ เขายายเที่ยงกรณีที่เกาะสมุยเกาะ เรื่องนี้จะต้องทำเป็นพิเศษเลย
เขาจะเที่ยงเห็นว่าจะมารอบสองนะ
ครับ
เขาบอกว่า
ทำเป็นพิเศษตั้งแต่บรรจุในรัฐธรรมนูญจนไปถึงกฎหมายพรบต่างๆ
แล้วก็ลามไปถึงอะไรนะจันสอยดาวใช่ไหม
ครับเขาสอยดาว
ทั่วประเทศเลย
ที่ไปที่ไปกล่าวหาว่าผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเจ้าของสนามกอล์ฟน่ะ
ที่กล่าวหาคนโน้นคนนี้วัน
ครับ
ครับ
งานนี้แหละได้ข่าวว่าทหารจะไป ไม่ใช่ไปไปแล้ว
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนักการเมืองพยายามจะเล่นเฉพาะไอ้หน้าหน้าดินหน้าหน้าดินเพื่อทำลายคน
อ่า ใช่
เท่านั้นเองแต่ความจริงแล้วเนี่ยประชาชนไม่ได้รับความจริงอะไรเลย
ทีนี้จะถามครับ
อืม
พอท่านประยุทธ์มาปั๊บท่านประยุทธ์จะเอาความจริงให้ปรากฏ
อ่า
ว่าไอ้ที่มันกรณีที่ดินไฮฮุบป่าเนี่ยมันไม่ใช่คนที่เขาอ้างเท่านั้น
<laughs> ใช่
ยังมีพวกมะรึงอีกเยอะ
ไอ้ข้าราชการนั่นแหละ
ฮะ
ทีนี้จะถามท่านอาทรน้องโดมและท่านสมบูรณ์ว่า จะทำอย่างไรเพราะพี่น้องฝากมา แล้วก็พอพูดเรื่องนี้พี่น้องก็หัวเราะเฮ้ออยากหัวเพิ่นว่า
เรื่องอะไรอ่ะ
อยากหัวอยากหัวเราะคือว่า ในการแก้ปัญหานี้นะเรื่องที่ดินนี่นะ
อือหือ
ทำยังไง ผมบอกมีอะไร ทำยังไง ระหว่างปากกับจมูกนี่ทำไง
อืม
เป็นอะไรเขาบอกเวลาแก้ปัญหานี่
อืม อืม
ยกตัวอย่าง
ครับ
ลอตเตอรี่เนี่ย แต่เรื่องป่านี่หนักกว่า เพราะเวลาลูบหน้า มันปะจมูก
ครับ
เพราะฉะนั้นจะถามท่านอาทรว่า ทำอย่างไร
ครับเอาไม่ยากฮะตัด
จมูกเป็นอุปสรรคมาก
ตัดจมูกออกเลย
พี่น้องนี่เขาเป็นนักปรัชญาล้ำลึกมาก
นะ ครับ
เวลาพูดนี่ล้ำลึกมีอารมณ์ขัน
ครับ
ทั้งๆที่โดนยึดไร่ยึดนาโดนบังคับคดีไล่
แต่แต่
อ่าแต่ยังมีอารมณ์ขัน
ก็คนเรามีอารมณ์ มีอารมณ์ขันทุกคนนะคน
เออคนไทยนี่
แต่แต่เพราะว่า
ครับ
น่ารักตรงนี้
แต่เพราะว่าโชคดีอย่างหนึ่งนะ
มีอารมณ์ขัน ครับ
โชคดีตรงที่ว่าคอรมอชุดนี้เนี่ยเป็นคอรมอส่วนใหญ่ที่เป็นมาจากข้าการประจำ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจเป็นทหาร และดูดูดูแต่ละคนประวัติเท่าที่รู้นะ
ครับ
ที่ไม่รู้ก็ไม่การันตี
แต่พอคอนิดนะฮะ กรุณาอย่าชมว่าดี
ไม่ไม่เท่าที่รู้ ไอ้ไอ้ดีไอ้เรื่องดีไม่ได้ชม
อ่ากรุณา
เท่าที่รู้นี่ไม่ทราบว่า เท่าที่ทราบนี่ ยังไม่ปรากฏว่าในคอรมอของท่านประยุทธ์นี่
เออ
เป็น landlord ภาษาฝรั่งสักหน่อย เป็นเจ้าของที่ดิน
อ๋อแลนด์ลอร์ดในประเทศเขมรนะฮะ
<laughs> สกอตสกอต เป็น landlord เป็นเจ้าของที่ดิน เอาจริงๆยังไม่ค่อยเห็น
ยังไม่ค่อยเห็นใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นครม.ชุดอื่นนี่ถ้าจะปฏิรูปที่ดินอย่าหวัง
ก็รอให้เขาเปิดก่อนถึงจะรู้
ก็ได้เลย
เดี๋ยวจะตกใจ
ทีนี้จะทำยังไง
วันนี้ก็เลยก็เลยจะฝากท่านประยุทธ์เป็นพิเศษว่า
ครับ
ถามเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ผมบอกแล้วง่ายนิดเดียวฮะ รูปหน้าปาดจมูก
<laughs>
ถ้าคนธรรมดาเนี่ยจมูกไม่ยาว
ถามอีกว่า
แต่ถ้าคนขี้โกงเนี่ยจมูกจะยาวเพราะฉะนั้นต้องท่านประยุทธ์กำลังตัดจมูกพวกนี้อยู่ไง
เออ
ถามอีกว่าพี่น้องประชาชนเจ้าของประเทศไม่มีที่ทำกิน
เนี่ยวันนี้ ครับ
เดี๋ยวนี้
อืม
เออ
รัฐบาลก็จัดที่ให้เห็นว่าไปมอบที่เชียงใหม่อีสานบอกเอ้า
ครับ
อีสานคือบ่ได้
แน่เหม็นข่อยเป็นจังไดอ่ะ
โอ้รอเดี๋ยวสิ
ข่อยก็เป็นประชาชนคือกัน
ครับ ถ้าพูดถึงอีสานเนี่ยฮะจัดให้เป็น ล็อตๆผมได้ยินเรื่อยนะ
อ้าว ก็ประกาศ
ว่ามีจัดให้จัดให้บ่อยๆบ่อยๆเรื่อยๆ
แต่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 ยัง
ครับ
ยัง
เดี๋ยวสิรอพร้อมๆกัน
เนี่ย เอารอรอก็รอ ก็ถามต่ออีกว่าหนึ่ง
อย่างน้อยผมเป็นเป็นนายกก็ได้แน่
ท่านอาทรตัดจมูกแล้วเพื่อรูปหน้าไม่ให้ปะจมูกสอง
ครับ ครับ อืม
จะสะสมอะไรนักหนา ที่ดินเนี่ย
อืม
อืม
แล้วสะสมให้ใคร บ้านติด ไร่ผู้ว่านั้นไร่อธิบดีนี้ติด
เออ
ไปทั่ว
ครับ
แล้ว
น่าอายนะ
พลเอกสรยุทธ์นายกรัฐสรยุทธ์
ประยุทธ์ สุรยุทธ์สุรยุทธ์คนเก่า
ทำเขาใหญ่เที่ยงรื้อกันใหญ่เลย
อืม
หรือแล้ว
อ่าแล้วน้องธาริศสั่งจำคุก
อืม
แล้วที่อื่นล่ะ
อืมก็ค่อยๆตามมา
เพราะฉะนั้นท่านอาทรต้องทำหน้าที่หนักก็คือมันติดจมูกนี่แหละ
ครับ ครับ อืมแต่ทีนี้คุณอาจารย์ประเสริฐฮะไอ้จมูกเนี่ยถามว่าสำคัญไหม
ครับ ครับลองถามคนรุ่นใหม่ที่จะแก้ยังไง
อืม ไม่สำคัญไหมสำคัญใช่ไหมฮะ
สำคัญเนี่ย
ตัดหมดก็ไม่ได้
คือน้องโดมจะต้องรับ
มันต้องมีรูไว้หายใจ วันถ้าทำใจประชาชนตามใจพวกเราเนี่ยมันรูปหน้าประโยคตัดมันทิ้งไปเลยแล้วหายใจ
แต่แต่
อย่างนี้
ยังไงฮะ
ผมผมขออนุญาตให้น้องโดม
แต่ผมแต่ผม
<laughs> เพราะว่าจะต้องรับผิดชอบประเทศ แต่ท่านอาทรท่านสมบูรณ์ไม่เลิกนะผมก็ไม่เลิกแต่ว่า
แต่
คนหนุ่มต้องทำงานหนักทำอย่างไรปัญหาจมูกกับปัญหาว่าจะสะสมอะไรนักหนา
อืม
เวลาตายไปนะ เผา กงเต็ก
ครับ
แล้วไปทำเอาไว้ยังไม่ตายเลยนู่นที่สุสานทำเอาไว้ลงทุนเป็นร้อยล้าน
ครับ เตรียมหวงที่แล้ว
เออใช่
ยังไม่ตายนะเตรียมหวงที่แล้ว
แทนที่จะแทนที่จะเอาแบบอย่างหลวงพ่อคูณนะ
ครับ
เออ
ละสังขารเสร็จก็ไปเป็นอาจารย์ใหญ่เลย
ครับ
นี่เหลือเงินพันสี่งวดนี้ก็ออกสิบสี่สี่สี่
อันนี้ได้
อ้าวเป็นงั้นไป
ไปแนะนำชาวบ้านอีก
<laughs> อาจารย์ประเสริฐ
ขออนุญาตอยากฟังคนที่จะรับผิดชอบประเทศนี่ จะทำยังไงเอา เชิญ
ใช่ไหมฮะจริงๆจริงๆเนี่ยนะครับผมผมก็
ทำไม
ว่าปัญหาตรงนี้อย่างที่ที่ทุกคนทราบดีนะครับ ว่ามันก็คงต้องดูท่านประยุทธ์นะครับ เพราะว่าท่านประยุทธ์คงไม่ได้ละเลยณวันนี้นะครับที่ท่านเข้ามาบริหารจัดการประเทศเนี่ยท่านไม่ได้ละเลย เลือกว่าจะต้องคนนี้คนนั้น แต่ท่านค่อยๆ ตรงไหนเหมาะสม ท่านก็ดำเนินการไปก่อนเพียงแต่ว่ารอเวลารอความเหมาะสมที่ว่าจะมาตรงนั้นตรงนี้ ขอให้เราใจเย็นๆก็แล้วกัน
อย่าใจร้อน
อย่าใจร้อน
แต่ก็มีแต่ก็มีเห็นนะเมื่อวานเห็น
แล้วปัญหาจมูกเนี่ย
ฮะ
ก็ไม่ยาก
ฮะอย่างที่อาจารย์อาทร
เด็ก